พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าทำทานดีเกิดมารวย รักษาศีลดีเกิดมาสวย ปัญญาภาวนาดีเกิดมามีปัญญาดี เขาคิดไม่ออกเราคิดออก เราเขาวางแผนไม่ได้เราวางแผนได้ เขาทำไม่สำเร็จแต่เราทำสำเร็จ อันนี้เกี่ยวกับการภาวนา ฉะนั้นเวลาที่วัดเราสอนเราจะสอนทั้งเรื่องทั้งทานศีลและภาวนา ไปถึงวัดให้รับศีลก่อนใช่ไหมโยมเนาะพอปฏิบัติภาวนาเสร็จก็ถวายทาน ฉะนั้นในการที่เราทำทานศีลภาวนาอย่างสมบูรณ์เนี่ยชีวิตเราจะเติมเต็มไปเรื่อยๆเติมเต็มไปเรื่อยๆเติมเต็มไปเรื่อยๆนะโยมนะถ้าเรายิ่งทำถูกทางเราเดินเราเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ดีอันนี้หมายถึงหลวงพ่อนะเอกลักษณ์นี่ไม่ค่อยดีเลย เช้าชามเย็นชามอะไรอย่างนี้นะโยมนะท่านถ้าเราเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ดี พระศาสนาถือว่าเนื้อนาบุญ ครับคำว่าเนื้อนาบุญหมายถึงว่าเรามีที่ดินที่มันสมบูรณ์พูนผลทุกอย่างเอาเมล็ดพันธุ์พืชอะไรหว่านลงไปก็ได้ผล ฉะนั้นการทำบุญในพระศาสนาเหมือนหว่านพืชลงไปแต่ผลของมันคือเท่ากับจำนวนต้นกล้าที่ขึ้นมาแล้วผลิตผล สมมติถ้าเราโยนข้าวเปลือกไปหนึ่งกำมือปุ๊บเนี่ยนะโยมนะเวลาที่เขาให้ผลน่ะมันเป็นข้าวเปลือกเป็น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 ถัง นะเป็นหลายลิตรหรือเป็นเกวียนก็ได้ใช่ไหมโยมนะฉะนั้นการทำบุญในพระศาสนาเหมือนเอาข้าวเปลือกโรยลงไปในเนื้อนาบุญที่ดีนะแต่ว่าบางคนเขาทำผิดพลาดเอาข้าวเปลือกไปเททะเลแล้วก็มาถามพระอาจารย์ว่าเมื่อไหร่จะได้ผลนะนี่มันตอบยากตรงนี้ใช่ไหมโยมนะฉะนั้นหลักของมันคือทานศีลภาวนาและเนื้อนาบุญที่ดี การทำทานเนี่ยเหมือนเอาเม็ดมะม่วงลงหลุม การรักษาศีลเหมือนกันช่วยกันพรวนดินใส่ปุ๋ย ใช่ไหมโยมนะการปฏิบัติภาวนาเหมือนเอาต้นกล้าที่มันทาบกิ่งมาแล้วลงหลุม พร้อมจะให้ผลเลย เคยเห็นมะม่วงต้นเล็กๆแล้วออกลูกเลยไหม นั่นแหละถ้าเราทำถูกนะฉะนั้นลักษณะแบบนี้นะโยมนะนั้นทานศีลภาวนาจะเป็นของที่เกื้อหนุนกับชีวิตมากๆเลยขาดไม่ได้ขาดเมื่อไหร่แปลว่าเราเราหมดเลย บางคนก่อนจะรวยนะสวดมนต์ทำทานเก่งมากพอรวยปุ๊บหาย แล้วพอตกปุ๊บก็มาถามพระอาจารย์ว่าทำไมตก ถามว่าตอนรวยทำไมไม่ทำบอกว่าไม่มีเวลาทำแน่นะเป็นเวลานับเงินแต่ไม่มีเวลาสวดมนต์จะแล้วมีเวลานับเงินแต่ไม่มีเวลาทำทานเนี่ยนะโยมนะฉะนั้นเราทำไปเถอะโยมรู้ไหมว่าทุกสิ่งที่ทำไปไม่เคยหายไปจากใจพวกเราเลย มันจะกลายเป็นข้าวเป็นน้ำย้อนกลับมาทั้งหมดเลย คนที่จะมีบริวารมากนะเพราะคนที่มักจะชวนคนทำบุญพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าถ้าเราทำทานเก่งบางคนเห็นไหมชวนทำทานเขาทำนะแต่ชวนรักษาศีลไม่เอา
อืม
อ่าบางคนชวนทำทานทำชวนรักษาศีลทำแต่ว่าชวนภาวนาไม่เอาโยมฟุ้งซ่านโยมคิดมากโยมอย่างนั้นโยมอย่างนี้เขาจะมีเหตุผลของเขานะโยมนะจะแบบนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะบุญตรงนั้นมันก็จะหายไปนะให้เราสังเกตชีวิตเราง่ายๆเนี่ยว่าชีวิตเราเนี่ยมันขาดอะไรไปถ้ามันขาดเงินแสดงว่าทานเราหย่อน ถ้ามันขาดความสุขในชีวิตนะโยมนะเจ็บป่วยง่ายมีโรคประจำตัวไฟไหม้น้ำท่วมโดยเกิดไม่โดยเกินไปเหตุคนชอบคนโกงเนี่ยครอบครัวตีกันทะเลาะกันขาดเครดิตสมองเสื่อมคิดอะไรไม่ค่อยออกรักษาศีลไม่ดี นะ เราก็กลับไปรักษาศีลต่อมาถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าโอ้โหเราฟุ้งซ่านนะมันจิตไม่มีความสุขเลยมันเคยจะคิดนู่นคิดนี่ขนาดมีลูกอยู่ในครอบครัวมีสามีภรรยาที่รักมีพ่อแม่นั่งให้เห็นก็ยังไม่มีความสุขเลยมันเหมือนขาดอะไรไปอย่างมันเหมือนต้องเรียกร้องตลอดนั่นขาดภาวนาเพราะใจมันจะไม่พอปัญญามันจะไม่เกิดมันจะไม่เข้าใจใช่ไหมครับนั้นในสามส่วนนี้ถ้าขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปนะถ้าเราไม่เติมเต็มนะชีวิตเราจะกลายเป็นทุกข์เลยเหมือนตกลงมาในหลุมดำอ่ะ
ชวนทุกคนมาฟังพระอาจารย์เนาะ
แม้จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเท่าไหร่ก็ตาม นโยมนั้นเราจะไม่จับมือเขาและเราจะคิดว่าเขาไม่เข้าใจเราโอ้โหอีกตัวเนี้ยทางโลกเขาเรียกว่าแพนิคซึมเศร้า
อืม
ถ้าทางธรรมเขาเรียกว่าจิตตกนโยมนะกรรมเข้าหาทางออกไม่ได้แม้พูดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะไม่เข้าใจเราแม้เอื้อมมือไปส่งไม้ไปส่งเชือกไปไม่จับ แล้วถามเราว่าทำไมไม่ขึ้นจากหลุมสักทีอ้าว ส่งไปก็ไม่ให้นะพระอาจารย์เคยยกตัวอย่างว่าเวลาเราเจอปัญหาเนี่ยเหมือนเราเดินไปแล้วเราไปเจอหมาเน่านอนข้างทางที่พระอาจารย์พูดบ่อยๆเนาะเออเจอหมาเน่านอนข้างทาง ถ้าเป็นคนปกติธรรมดาถ้าเราเจอหมาเน่าอยู่ข้างทางเราจะทำยังไง เออบางทีเราก็อั้นใจเนาะรีบเดินไปหายใจข้างหน้าเนาะก็แสดงว่าข้างหน้ามีเรื่องดีๆให้เรานี่ ใช่ไหมโยมนะไม่จำเป็นต้องจมปักกับตรงนี้นี่ บางคนก็เรียกว่าเฮ้ยหมาเน่าไม่เอาเหม็นไม่เดินดีกว่าก็เลยรอว่าเมื่อไหร่มันจะเน่าหมดไปจะค่อยเดินหมูช้าเลย ใช่ไหมโยมเนาะบางคนเดินบางคนเดินมาแล้วก็มานั่งมอง นะบางคนนั่งมองไม่ธรรมดานั่งลงไปเขี่ยหนอนด้วย นะเสร็จแล้วก็มาถามอาจารย์ว่าเมื่อไหร่หนูจะเลิกเหม็นคะ พระอาจารย์ต้องตอบไงแค่ลุกขึ้นแล้วเดินไปให้ไว ข้างหน้าก็เป็นชัยชนะแล้วไม่ใช่หรอ งั้นเวลาทุกครั้งที่เจอปัญหาเป็นทุกข์อะไรอ่ะจำไว้นะว่าเนี่ย มันคือวิบากที่เราทำมาไม่ต้องไปเสียใจเลยกับมันเลย นะแค่คิดว่ามันเป็นวิบากที่ทำมาและเราอ่ะตอนนี้โคตรโชคดีแล้วได้มีโอกาสชำระหนี้กรรมเมื่อชำระหนี้กรรมหมดไปแล้วเนี่ยต่อไปข้างหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะเป็นความดีแค่ไหนอ่ะมันจะเป็นของเราคนเดียว เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าเราไม่เคยผิดหวังอกหักเลยหารักแท้ยาก ยังมองเห็นตุ๊กพอดีไงเห็น นะ ถ้าเราไม่เคยโดนโกงจนเจ็บเลยจะระวังตัวไม่เป็นจะประมาทอยู่เรื่อยนะแล้วต่อไปได้อะไรมามีเรื่องเสียทางอื่นถ้าเราโดนโกงจนวิบากกรรมมันหมดเหมือนสอนพ่อเขาก็ดีโยมขึ้นก็ดีถ้าเราไม่ผูกใจนะเชื่อใจพระอาจารย์นะแล้วเดินไปด้วยกันนะไอ้เงินแค่นี้มันจะกลับคืนมามากมายกว่านี้อีกเยอะแยะเลยเหมือนสอนพวกทุกข์เขาเหมือนกันนี่ก็เดินมาสะบักสะบอมเหมือนกันเนี่ยก็โดนทุกคนไม่มีใครไม่โดนนะแต่ว่าเวลาเรามาเข้าบ้านแล้วเนี่ยอยากมาให้เราทุกคนเนี่ยเดินทางอย่างถูกต้องตามหลักของพระพุทธศาสนา